จีนเพิ่มจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อรองรับการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในช่วงเทศกาลตรุษจีน จุดบริการเหมยชุนอยู่ที่สี่แยกทางด่วนปักกิ่งเซี่ยงไฮ้และทางด่วนเซี่ยงไฮ้เฉิงตูในเมืองอู่ซีมณฑลเจียงซู เป็นหนึ่งในจุดบริการที่พลุกพล่านที่สุดในเทศกาลตรุษจีน
呃，为了应对这次春 节期间充电 需求的激增，
พนักงานบริษัท State Grid อูซี Power Supply กล่าวว่า เพื่อรองรับลูกค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีน
我们在这里新建了八台快充桩，
บริษัทติดตั้งเครื่องชาร์จความเร็วสูง แปด เครื่อง รถชาร์จแบตเตอรี่อเนกประสงค์
一台装
หนึ่งคันและหุ่นยนต์ชาร์จแบตอีก
一台储能的
สาม ตัว ในช่วงเทศกาลตรุษจีนระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ คาดว่าจะมีการชาร์จเฉลี่ยสูงถึงวันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลวัตต์ชั่วโมง เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน
我们二零一五年相比
ผู้อำนวยการสำนักงานจุดบริการเหมยชุนบอกว่า
是它就是
ปี สองพันสิบห้า สถานีชาร์จเหมยชุน สามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเพียงวันละ สิบเก้า คัน แต่ปีนี้สถานีชาร์จสามารถรองรับรถยนต์ไฟฟ้าได้ถึงวันละสามสิบ
基本上没有新的地方了。二零一五年相比是它就是。
คัน
今天是从无锡去安徽黄山游玩的路上，现在从二十
ขณะที่นักท่องเที่ยวบอกว่า วันนี้กำลังขับรถจากอู่ซีไปหวงซานในอานฮุยใช้เวลาชาร์จแบตประมาณ
基本上已经满了，现在就要出发了。
ยี่สิบ นาที ขณะนี้ทั่วประเทศจีนมีจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ากว่า สองหมื่นหนึ่งพัน จุดสำหรับให้บริการผู้ขับขี่บนทางหลวง คาดว่าปริมาณการชาร์จสะสมบนทางหลวงจะสูงถึง สี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง ในปีที่ผ่านมายังมีการเปิดสนามบินแห่งใหม่ในเมืองต่างๆทั่วจีน เช่นสนามบินเปียนเฉิง มณฑลหูหนาน สนามบินหงฉีคู มณฑลเหอหนาน สนามบินหลางจง มณฑลเสฉวน ทำให้ชาวจีนกว่าหมื่นคน สามารถเดินทางกลับบ้านช่วงเทศกาลตรุษจีน ด้วยเที่ยวบินภายในประเทศเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายใหม่อีก สิบสาม สาย เพื่อรองรับการเดินทางในเทศกาลตรุษจีนปีนี้ด้วย